One Sector One Stock วันนี้พบกับ SVI กำไรเติบโตสูงสุดรอบ 7 ไตรมาส มุ่งสู่ branding จากที่ดวงได้ติดตามบริษัท SVI มานานพอสมควรนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเดตใหม่ๆเกิดขึ้นก็คือบริษัทเนี่ยก็จะเข้าไปสู่การผลิตแบรนด์ของตัวเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแท่นชาร์จนั่นเอง ส่วนรายได้และกำไรบริษัทจะเติบโตต่อเนื่องได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกัน SVI เติบโตสูงสุดรอบ 7 ไตรมาส มุ่งสู่ branding บริษัท SVI จำกัดมหาชนนะคะซื้อขายในตลาด set หมวดธุรกิจชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ หลังจากที่ SVI ได้ประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะคะ มีรายได้สุทธิ 5,938 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 17.2% Q on Q และเพิ่มขึ้น 4.3% Year on Year ทำให้มีกำไรขั้นต้น 708 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น 31.4% Q on Q และเพิ่มขึ้น 42.7% Year on Year ทำให้มีอัตรากำไรขั้นต้นในช่วงไตรมาส 2 ปี 67 อยู่ที่ 11.9%นะคะ แต่ในช่วงไตรมาสก่อนหน้าเนี่ยอยู่ที่ 10.7% และกำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่ 497 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 53.9% Q on Q และเพิ่มขึ้น 76.9% Year on Year นะคะทำให้มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 603 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 82.7% Q on Q และเพิ่มขึ้น 101.7% Year on Year กำไรสุทธิหลังหักภาษีอยู่ที่ 578 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 85.9% Q on Q และเพิ่มขึ้น 105.7% Year on Year ส่วนสาเหตุที่กำไรเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เกิดจาก Product Mix ที่มีอัตรากำไรที่สูง แล้วก็มีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน ถัดมาโครงสร้างรายได้ตามผลิตภัณฑ์นะคะ ในปี 2566 เนี่ย บริษัทมีรายได้จากระบบควบคุมอุตสาหกรรม 5,608 ล้านบาท คิดเป็น 24.71% นะคะ ในส่วนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์อยู่ที่ 2,514 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน 11.08% อุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์นะคะอยู่ที่ 1,542 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนรายได้ 6.8% อุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคมและระบบเครือข่ายไร้สายสำหรับการสื่อสารอยู่ที่ 7,308 ล้านบาท คิดเป็น 32.21% อุปกรณ์โสตวิดิทัศน์นะคะ รายได้อยู่ที่ 2,115 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน 9.32% และอุปกรณ์สำหรับระบบเทคโนโลยีของการสร้างและควบคุมแสง จะมีรายได้อยู่ที่ 349 ล้านบาทนะคะ สัดส่วน 1.54% อุปกรณ์พลังงานไฟฟ้าสะอาดอยู่ที่ 363 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนรายได้ 1.6% อุปกรณ์ไมโครอิเล็กทรอนิกส์นะคะ 1,575 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนรายได้ 11.94% และอุปกรณ์สายเคเบิลอยู่ที่ 1,317 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนรายได้ 5.80% สังเกตนะคะในส่วนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์ตั้งแต่ปี 64 เนี่ยอยู่ที่ 1,607 ล้านบาท แต่ว่าปี 65 เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะที่ 1,655 ล้านบาท พอมาปี 66 นะคะ อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเพิ่มมา 2,514 ล้านเลยนะคะ สัดส่วนก็เพิ่มจาก 6% มาเป็น 11.08% เพิ่มมาเป็นเท่าตัวเลยนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่ทำให้บริษัทเนี่ยจะเติบโตได้ต่อไปในอนาคตในส่วนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์นะคะ และประเด็นที่2นะคะที่ดวงคิดว่าจะทำให้รายได้ในส่วนของอุตสาหกรรมยานยนต์ของบริษัท SVI เติบโตได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีการแต่งตั้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนใหม่เนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ก็คือคุณพิทักษ์พฤทธิสาริกรนะคะซึ่งเป็น CEO เก่าของบริษัท Honda ประเทศไทยนั่นเอง โดยคุณพิทักษ์พฤทธิสาริกรนะคะได้จบการศึกษาระดับปริญญาโทวิศวกรรมไฟฟ้าจากมหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เข้าร่วมงานกับ Honda มาตั้งแต่ปี 2542 และในปี 2557 ก็ได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารปฏิบัติการ COO ของบริษัท Honda ดูแลครอบคลุมทั้งในส่วนการผลิตงานขายและการตลาดนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามีความเชี่ยวชาญทุกด้าน เป็นครั้งแรกที่ Honda เนี่ยแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูงเป็นชาวไทยนะคะ และเป็นคนแรกให้ดำรงตำแหน่งนี้ นอกจากความรับผิดชอบในประเทศไทยนะคะ คุณพิทักษ์พฤทธิสาริกรเนี่ยก็ยังได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารประจำภูมิภาคเอเชียและโอเชียเนีย บริษัท Honda Motor จำกัด ซึ่งนับเป็นผู้บริหารคนแรกที่ไม่ใช่ชาวญี่ปุ่นนะคะที่ได้รับตำแหน่งนี้นานถึง 9 ปี จากความสามารถและความเชี่ยวชาญของคุณพิทักษ์พฤทธิสาริกรนะคะหนูคิดว่าน่าจะต่อยอดทำให้มีการขยายฐานลูกค้าด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ไปยังประเทศญี่ปุ่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในความสามารถของคุณพิทักษ์เนี่ยอาจจะส่งเสริมในเรื่องของการสร้าง branding ของ SVI ด้วยก็คือ BEI นั่นเอง และในส่วนของการสร้าง branding ของ SVI นะคะก็คือ BEI ซึ่งได้ผลิตแท่นชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าออกมาแล้วทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกัน และผ่านการทดสอบจากการไฟฟ้านครหลวงเรียบร้อย อยู่บนเว็บไซต์การไฟฟ้านครหลวงนะคะก็คือเป็นแท่นชาร์จ Boston ตัวนี้นะคะใครสนใจก็เข้าไปดูได้ ซึ่งเป็นแท่นชาร์จที่มีคุณภาพเทียบเท่ายุโรป แต่ราคาเนี่ยถูกกว่ายุโรปนิดหน่อย แล้วก็แพงกว่าจีนนิดหน่อย ระดับกลางๆนะ โดยผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ได้ออกงานรถโชว์ Motor Expo มอเตอร์โชว์ต่างๆ ที่จังหวัดภูเก็ตและเชียงใหม่ไปแล้ว แล้วก็ได้มีการติดตั้งในช่วงต้นปี 2567 ที่ผ่านมานะคะ 10 เครื่อง แล้วก็ในไตรมาส 2 ไตรมาส 3 รวมๆแล้วน่าจะมากกว่า 100 เครื่องนะคะ ประมาณนี้ และได้มีการแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายที่จังหวัดภูเก็ตและเชียงใหม่ไปแล้วด้วยนะคะ โดยกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจ SME นะคะ รีสอร์ทต่างๆ ร้านกาแฟ แล้วก็จะไปเจาะกลุ่มตลาดที่เป็นสถาบันการศึกษาด้วย และนอกจากนั้นนะคะ ผู้บริหารเนี่ยก็จะนำแท่นชาร์จ Boston เนี่ยไปส่งออกต่างประเทศด้วยนะคะ โดยจะเข้าไปเจาะกลุ่มตลาดของประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าเรามีผู้บริหารที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ อาจจะดึงลูกค้าของ Honda หรือดึงลูกค้าจากประเทศญี่ปุ่นนะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ SVI ได้ และในส่วนของ Automotive นะคะ เป็น Auto Part ของบริษัท ก็จะมีที่เป็นของบริษัทเลยนะ่ะ จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์รถยนต์ แล้วก็ในส่วนของ Camera และตอนนี้เนี่ยบริษัทก็จะผลิต Battery Management System นะคะ ซึ่งเป็นตัวควบคุมแบตเตอรี่ ควบคุมการประจุ การชาร์จ การป้องกันความร้อนอะไรต่างๆ พวกนั้นนะคะ ซึ่งบริษัทจะผลิตไอตัว Battery Management เนี่ยอยู่ที่โรงงานใหม่ที่ซื้อมานะคะ ก็คือ Tohoku Solution จำกัด และรายได้ในส่วนของ e-part เนี่ยคาดว่าจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยที่รัฐบาลเนี่ยก็ให้การสนับสนุนว่าผู้ผลิตรถยนต์ที่ได้รับสิทธิตามมาตรการ EV 3 EV 3.5 เนี่ยต้องมีการใช้แบตเตอรี่ หรือชิ้นส่วนที่สำคัญที่ผลิตในประเทศไทย และในอาเซียนไม่น้อยกว่า 40%และในไตรมาส 3 นี้นะคะ บริษัทก็เป็นช่วง High Season รายได้ก็น่าจะเติบโตทั้ง Q on Q และ Year on Year เอาละค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตคร่าวๆของ SVI นะคะ ใครสนใจอยากลงทุนก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ไปดูในส่วนของงบการเงินหรือกราฟเทคนิคแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนโปรดศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง ก่อนจากกันวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นเทรดหุ้น อยากจะศึกษาจริงจังแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี ตอนนี้ Finansia เขามีโครงการ Finansia Hero Academy Season 4 สอนเทรดหุ้นฟรีนะคะ ซึ่ง 1 ปีมีแค่ครั้งเดียว ใครสนใจเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็สามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวดวงจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ และจะบอกว่าฟรีค่าธรรมเนียมในการเทรด 20,000 บาทแรกด้วยนะคะ และนอกจากนั้นถ้าเกิดใครอยากเปิดพอร์ตหุ้นเพิ่มนะคะดวงขอแนะนำเปิดพอร์ตหุ้นกับโบรกเกอร์สบายโตซึ่งมีค่าคอมมิชชั่นในการเทรดที่ถูกมากๆ โดยเริ่มต้นจาก 0.075% ไปจนถึง 0.020% และก็ยังมีโบรกเกอร์พายนะคะซึ่งมีค่าคอมมิชชั่นในการเทรดที่ถูกมากๆเช่นเดียวกัน โดยเริ่มต้นจาก 0.080%และการฝากเงินเข้าพอร์ตเนี่ยก็ง่ายมากๆ โดยการสแกน QR code พร้อมเพย์พร้อมเทรด เงินก็จะเข้าพอร์ตทันทีนะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถสแกน QR code ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ